สวัสดีค่ะ Pui pui style วันนี้จะพามาเก็บมังคุดนะคะ มาดูว่าเราจะได้มังคุดกี่ลูกนะคะ ได้อีกหนึ่งลูกแล้ว ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
อย่าไปหึงตาขึ้นเลยลูกออกแม่ไหมมาแค่มาให้
มังจุดมดเยอะ จุงเบย ได้แล้วเรามาชิมกันเลย นี่เจ้าของสวน เก็บให้เองเลย อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยมีลูก
มังคุดอร่อยมาก หวานฉ่ำ ขอบคุณค่ะ มังคุดจ้า หวานมากฉ่ำอร่อย มังคุดหวานมาก ปลูกธรรมชาติค่ะ ใครมีพื้นที่ว่างก็สามารถที่จะปลูกได้นะข้างๆบ้าน ปลูกธรรมชาติหวานมาก หวานฉ่ำอร่อย ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นต์มาได้นะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วนะคะ กับราชาผลไม้ มังคุดอันหวานฉ่ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ